อยากกินแกงเห็ดเด้อจ้าแม่ปูไปหาเห็ด ในตู้ช่องแข็งเห็ดปีที่แล้วเนาะเหลือถุงสุดท้ายแล้วแม่ปูสิแกง ผักอีตูเราก็เริ่มเริ่มงามเดี๋ยวจะเก็บผักอีตูมาแกงใส่เห็ดได้จ้าบัดนี้เอาใบเขาดีกว่า นี่ อันนี้คือซื้อเม็ดมา เพาะเองโอ้ยยังหอม เดี๋ยวเขาก็จะงามแล้ว เอาไปใส่สักหน่อยนะจ๊ะเนาะ อยากกินแกงเห็ดไปท่านี่ มันมีหลายแม่ปลูกปลูกสองสามต้นเลย แล้วก็ เด็ดเอาไป แดดดีมาก เอาอ่อนๆนี่แหละไปแกง สควอชบวบฝรั่ง ไปจ้ะไปแกงเห็ดกันตอนนี้ นี่นี่ผักอันนี้เขาจะออกส้มๆเอาใส่แกงเห็ดน้ำจ้ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นะจ๊ะแม่ปูสิ สิมาแกงเห็ดนะจ๊ะเห็ดอ่านถุงสุดท้าย ก่อนที่เห็ดฤดูใหม่จะมาเนาะได้แกงเห็ดปันพี่น้องกินได้จะได้ป้าย นี่จ้ะเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งสีน้ำตาลเนาะ แม่ปูมีอยู่ถุงหนึ่ง แล้วแม่ปูก็จะมาแกง เตรียมอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็มีพริกเนาะ อันนี้ผักผักอันนี้มันจะส้มๆหน่อยนึง แล้วก็มีผักอีตู มีบวบฝรั่งเนาะ น้ำยานาง แกงใส่น้ำยานางน้ำเด้อจ้ามันจังบ่เจ็บท้อง แม่ แม่แม่ปูบอก เอา ใส่น้ำย่านางลงไป ถ่ายเพิ่นเดือดก่อน เห็ดเราเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว เห็ดนี่สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะว่าตอนที่ไปแช่แข็งอ่ะแม่ปูต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ใส่พริกเลย ใส่พริกปรุงรสแล้วก็ใส่ผักเลยจ้ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว โอ้ ปรุงรสเลย ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ผักลงไปเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เราก็ใส่ ผักส้มๆของเราลงไปแล้วจ้ะ แล้วก็ใส่บวบ ใส่ผักอีตู จ้ะ รสชาติได้ ได้แล้ว น้ำปลาร้าน้ำปลา หอมมาก หอมหอมพี่น้องจ้ะ สุกแล้วนะจ๊ะแกงเห็ด หอมขนาดหอมไผ่ตู แม่ปูมีแต่ข้าวเจ้ามีแต่ข้าวสวยวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวเนาะมาพี่น้องมากินน้ำกันนะจ้ามามา แกงเห็ดผึ่งนะจ้า เห็ดผึ่งปีที่แล้ว เห็ดผึ่งสีน้ำตาล อืมอร่อย ครับ กรุบกรุบ